ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moe Lashio นะคะ ในคลิปนี้เดี๋ยวโมจะมาเล่าให้ฟังในช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่อยากจะบันทึกช่วงนี้ไว้ระหว่างที่เราหลบภัยไปอยู่ที่บ้านก้องปุ่งนะคะ โมอัดคลิปเป็นวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ในรัฐฉานนะคะ เริ่มเข้าสู่เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะคะ ตั้งแต่ออกพรรษาที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้และมีพายุเข้าเมื่อวานวันที่ หก เจ็ด นะคะ แปด ทำให้ฝนตกตลอดทั้งวันอากาศหนาวมาก เพราะช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูหนาวอยู่แล้วใช่ไหมคะ หลังจากฝนตกก็ยิ่งหนาวค่ะทุกท่าน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ด โมงโมอัดคลิป แล้วยังใส่เสื้อแบบนี้อยู่เลย ฮ่าฮ่า อิจฉาใช่ไหมคะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะคะ จริงๆ คลิปนี้อาจจะไม่น่าสนใจสำหรับหลายๆท่าน แต่ว่าสำหรับโมแล้วจะเป็นช่วงชีวิตช่วงช่วงหนึ่งที่เราได้หลบภัยไปอยู่ที่บ้านก้องปุ่งนะคะ ทำไมถึงต้องหลบภัยไปอยู่ที่บ้านก้องปุ่งนะ ตอนนั้นคือในรัฐฉานภาคเหนือนะคะ หลังจากเกิดสงครามในเมือง Moe Lashio แล้วใช่ไหมคะ ใกล้เข้ามาที่น้ำลัน ทำให้มีระเบิดมาตกอยู่ที่น้ำลัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีลูกเล็กพากันหลบไปอยู่ที่บ้านก้องปุ่งเกือบเกือบสามเดือนเลยทีเดียวค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะ สถานการณ์ณตอนนี้สงบหรือยังณตอนนี้คือยังไม่สงบนะคะ ที่น้ำลันนะคะยังได้ยินเสียงปืนใหญ่อยู่นะคะ เป็นบางวันแต่บางวันก็ไม่ค่อยได้ยินมากเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านน้องสองนะคะ ที่ทำให้เรามีที่พักที่กินที่นอนอย่างสุขสบายเลย ขอบคุณ ขอบคุณเจ้าของบ้าน ขอบคุณครอบครัวน้องสองมากๆค่ะ ที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นเลย ขอบคุณจริงๆนะคะ และขอบคุณชาวบ้านที่บ้านก้องปุ่งตงเล่านะคะ ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างที่เราหลบภัยอยู่นะคะ บางคนก็เอาข้าวเอาน้ำเอากับข้าวมาให้แบบเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นฟืนอะไรแบบนี้ ถ้าหากไม่มีชาวบ้านที่บ้านก้องปุ่งนะคะ เราคงไม่ได้อยู่จนถึง สามเดือนแน่ๆค่ะทุกท่าน และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจอย่างยิ่งค่ะ ขอขอบคุณ ถ้าหากว่าไม่มีทุกท่านเราก็ไม่มีวันนี้ กำลังใจจากทุกท่านคือทั้งๆที่เราไม่รู้จักกัน และทุกคนทุกท่านก็ให้กำลังใจเข้ามาแบบล้วนหลามเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศลูกๆกัน เพราะว่าอากาศหนาวเราก็เลยต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆกันแบบนี้เลยนะคะ ขนาดใส่หนาๆกันแบบนี้ยัง เท้าเย็นมือเย็นอยู่เลยทุกท่านอากาศหนาวจริงๆในช่วงฤดูหนาวเวลาฝนตกแบบนี้ทำให้อากาศยิ่งหนาวเย็นเข้าไปใหญ่เลยค่ะช่วงที่เราหลบภัยอยู่ที่บ้านก้องปุ่งนะคะทำให้เราได้เจออะไรหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นได้เห็นวิถีชีวิตการดำเนินในรัฐฉานภาคใต้นะคะที่หมู่บ้านก้องปุ่งอยู่ในตงหลิวใกล้ๆกับตงลาวจะเป็นจังหวัดเมืองกึ๋งนะคะเป็นรัฐฉานภาคใต้ ในประเทศเมียนมาค่ะแถวบ้านก้องปุ่งและตงลาวนี่คือจะใกล้กับน้ำลันประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่ใกล้ไม่ไกลจากน้ำลันเราหลบภัยไปอยู่ประมาณเกือบเกือบสามเดือนเราเจออะไรเยอะแยะมากมายเลยในคลิปนี้โมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็จะมาขอบคุณที่ช่วยเหลือครอบครัวเรามาโดยตลอดนะคะและจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงช่วงที่เราอยู่ที่บ้านน้องสองเราทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้อยากให้เจ้าของบ้านได้เห็นด้วยอยากให้ทุกท่านได้เห็นด้วยแล้วก็เก็บ ภาพบรรยากาศในช่วงช่วงนั้นไว้ด้วยนะคะเผื่อว่าอนาคตเราจะได้ลูกเราจะได้มาดูเพราะปกติแล้วเราเคยได้ยินจากพ่อแม่เราว่าเราเคยหลบภัยนะอะไรแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นเกิดสงครามตอนโมยังเด็กนะคะพ่อแม่เล่าให้ฟังบ่อยๆบ่อยมากเขาบอกว่า เวลาจะหลบภัยทีจะต้องหลบตอนหลบภัยตอนกลางคืนไม่มีรถไม่มีอะไรมีเพียงแต่ล้อแล้วก็ใช้เท้าเดินเดินเท้าเท่านั้นนะคะแต่ว่ามาถึงของโมแต่เราเคยได้ยินแต่เขาเล่ากันแต่ไม่คาดคิดว่าเราก็จะได้มาเจอแบบต้องหลบภัยอะไรประมาณนี้เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เราไม่คาดคิดเลยว่าวันหนึ่งเราจะได้มาเจอกับตนเองแต่ว่ามาถึงช่วงเรานี้คือเราใช้รถเดินทางและทุกอย่างสะดวกสบายเราก็ยังลำบากขนาดนี้เรามาคิดๆแล้วช่วงที่พ่อแม่เราจะเป็นยังไงจะต้องเดินทางตอนกลางคืนด้วยอะไรด้วยแล้วต้องหวาดกลัวอะไรหลายๆอย่างทั้งๆที่ไม่ทราบข่าวอะไรล่วงหน้าเลยอะไรแบบนี้พอเรานึกแล้ว ใจหายแล้วก็ไม่อยากจะสงครามหรืออะไรที่ทำให้วุ่นวุ่นวายวายแบบนี้ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับใครผู้ใดในโลกนี้เลยอยากให้อยู่แบบสงบสุขเหมือนประเทศไทยอะไรแบบนี้ โอเคทุกท่านแต่เราก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะงั้นโมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศกันระหว่างที่เราอยู่ที่บ้านก้องปุ่งค่ะและในคลิปนี้น้องสองก็อาจจะได้เห็นบ้านตัวเองไปด้วยว่าช่วงที่เราอยู่คือเราทำอะไรบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง วันนี้พี่แสงทำความสะอาดบ้านให้ ความสะอาดห้องครัว ลองมดใส่ปันเจ้าเฮิรนเขาคำเสียงว่าจ่องจ้องตีลายใจมลายใจได้มหู้เนี่ยวะ <laughs> เขาได้ลายใจอะเขา <laughs> พอเห็นจะไหนแค้นโจบ่บ่เป็นเขาได้อันนี้คือยังไม่ได้ทำก่อนทำ เดี๋ยวเรามาดูหลังทำ เห็นทุน เฮ็ดลองมดใสนี่วะเนี่ยตอนนี้เสร็จแล้วที่นี่นะคะก็จะประมาณนี้ยาวค่ะ ตอนนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเจ้าของบ้านเห็นเขาคงคิดถึงแน่ๆเลย ลุงเขาก็มาเฮ็ดจ้อมอีก
อืมลุงก็ไม่จอมเห็น
<laughs> ไม้บรรเจ้าเฮิรน <laughs> เนอะ และนี่คือวิดีโอทั้งหมดนะคะสำหรับพี่น้องที่บ้านก้องปุ่งนะคะ มาให้กับข้าวมาให้ฟืน จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าเสียดายมากๆบางท่านโมอาจจะไม่ได้ถ่ายไว้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็เตมี่เป็นมังก็อันคำไรป้อไว้ค่ะนอนมาปันพักหวามา ปันเข้าหวามาหลูเข้าหวาเจ้าในพื้นหวาเจ้าในค่ะคว้างปันใหญ่ๆนำๆมังก็เตอำไรป้อไว้นะคะแมนมือค่ะตั้งแต่ขอบหล่อน้ำนั้นก็แมนมือค่ะตั้งแต่กว่าตั้งนอกซึ่งนั้นอำไรป้อไว้ค่ะนะอยู่ให้เขาเสียดายไปให้เขาคิดถึงอะไรแบบนี้ <laughs> จริงๆก็อันนี้ก็จะ เป็นส่วนส่วนหนึ่งแต่ว่าโมอาจจะไม่ได้ถ่ายมาทั้งหมดนะคะต้องขออภัยบางท่านมาเพราะว่าที่ก็ว่างถ่ายบ้างไม่ว่างถ่ายบ้างอะไรแบบนี้แต่ก็ได้เก็บบรรยากาศมานิดๆหน่อยๆค่ะอยู่ที่บ้านก้องปุ่งแล้วรู้สึกอบอุ่นใจมากๆเลยนะคะทุกท่านเหมือนได้อยู่บ้านตัวเองเพราะว่าเราอยู่ที่โน่นแบบทุกคนเป็นกันเองแล้วเอาเอานู่นเอานี่มาให้อะไรแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยใหญ่อย่างหนึ่งไม่ว่าจะไปไหนอะไรอยู่ที่ไหนลำบากอะไรแบบนี้ก็จะมีผู้คนก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบนี้นะคะหลังจากกลับมาที่บ้านก้องปุ่งเราก็มาทำความสะอาดบ้านให้เจ้าของบ้านเก็บข้าวเก็บของนะคะแล้วตัดสินใจกันกลับมาที่น้ำลันค่ะณตอนนี้ก็มาอยู่ที่น้ำลันแล้วนะคะพอกลับมา ที่บ้านก้องปุ่งแล้วทำให้ทุกคนปรับตัวไม่ทันนะคะทุกท่านเพราะว่าเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวทุกคนก็เลยแบบไม่สบายกันทั้งบ้านเลยโอ้ยช่วงนั้นคือ ทรมานแบบสุดๆไปเลยตอนที่ไม่สบายกันนะคะทำอะไรก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอก็ไม่อยากจะถ่ายเลย เพราะฉะนั้นคลิปก็จะขาดขาดไปบ้างนะคะโอเคตอนนี้ก็คือต้องกลับมาเริ่มใหม่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยไปถ่ายคลิปที่ไหนเพราะว่าต้องระวังมากๆเลยเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นนักข่าวอะไรแบบนี้อาจจะโดนหิ้วไปไหนไม่ทราบเพราะฉะนั้นช่วงนี้คือจะทำคลิปจะอยู่แต่ที่บ้านต้องเปลี่ยนแนวแล้วถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะอาจจะ ไม่ค่อยได้พาทุกท่านไปไหนแล้ว แต่เราก็จะอยู่บ้านแล้วก็ทำอะไรกิจกรรมที่บ้านมากกว่าอะไรประมาณนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้กับโมไปนานๆเลยค่ะ เรามาถึงบ้านไม่กี่วัน เราก็จะทำกับข้าวไปถวายพระอาจารย์ เพราะว่าถ้าไม่มีรถพระอาจารย์นะคะ เราจะกลับมาที่นี่ไม่ได้เลย ต้องขอบคุณพี่มิ่นแล้วก็พระอาจารย์จริงๆค่ะ พี่แสงก็ทำหนึ่งอย่าง พี่คำแสงก็เฮ็ดหนึ่งเมล แห้งๆมาเตย ทอดมันฝรั่งค่ะ ขอขึ้นได้นะ จอมค่ะเจ้าฉา
เออ
ปอสักสักป่อมสักสักก็ <laughs> วันไหนก็ขึ้นมาขึ้น
เออผมสงสารแกนเดียวเลย อ๋อครับครับ
<laughs> ย้อนสู้อย่าให้สักสักไปหัน
อืม
จอมค่ะ
อ๋อครับครับ
นี้ทุกคนเก็บของเรียบร้อยค่ะ เก็บโคยาวหมดยาวเต็มมือนำลันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เก็บของเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านแล้ว อืม ปีสองค่ะ มือยาวค่ะ ส้มค่ะลุง ส้มค่ะ <laughs> เดี๋ยว ส้มมานะหมอจินสาย ส้มค่ะนางคำ ส้มค่ะ <laughs> สาธุ <laughs> เมื่อลุง <laughs> บ๊ายบาย เมื่อค่ะลุง <laughs> สาธุค่ะเนี่ยละเออเนี่ยส้มค่ะนั่งนี่ไรมันเหลลีลีเฮปอกค่ะนะ <laughs> ใจค่ะค่ะพี่มินไม่สูงค่ะ ฮัลโหลเนี่ยกัดการมีพี่มินค่ะหอมนอนนะป้อมนั้นแต่ เฮากว่าดังไหลดังเหลก็ตั้งแต่ไรมาหยาบซ้ำเฮาดิกๆนะ <laughs> นี่นะคะจะเป็นเพื่อนพี่แสง เวลามีอะไรก็จะให้ความช่วยเหลือตลอดเลย ขอบคุณจริงๆค่ะ ส้มนำนำค่ะ บ๊ายบายว่องขวัญค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> มาเลยเฮาน่ะ
เอาค่ะ
โอเค
ลูกแกวนมองไม่ได้
โอเค ในคลิปนี้ ลูกงอแงแล้วเริ่มหิวนมแล้วตอนนี้คืออยู่กับพ่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอตัวไปให้นมลูกก่อนนะคะ สุดท้ายเลย ต้องขอขอบคุณน้องสองแล้วก็ครอบครัวน้องสองนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่บ้านก้องปุ่งขอบคุณพี่น้องที่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจในช่อง Moe Lashio นะคะ ขอขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ถ้าหากไม่มีทุกท่านแล้วก็ไม่มีวันนี้ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ โอเคค่ะ ในวิดีโอนี้ก็เตย้อนป้อกันได้กันค่ะ ห้ามนำเตลาดเป็นภายไทยค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ย้อน ทบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ไม่ซุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ